ชาวบ้านนะคะที่ตาพระยาจังหวัดสระแก้วค่ะกลางค่ำกลางคืนที่ผ่านมานี้ไม่ได้นอนนะออกมาดูท้องฟ้าเขาบอกว่ามีโดรนปริศนาบินว่อนอีกแล้วนะคะแล้วเมื่อคืนเนี่ยมากกว่าทุกวันด้วยหวั่นเกรงกันว่าอาจจะเป็นสัญญาณนำไปซึ่งการปะทะรอบสามไปติดตามการรายงานสดจากคุณหนึ่งอรรถพลดวงจินดาจากจังหวัดสระแก้วเลยค่ะ
เชิญครับคุณหนึ่งครับ
แม้ว่าตอนนี้ชาวบ้านจะกลับเข้าไปอาศัยในบ้านได้แล้วแต่ก็มีการเตรียมพร้อมเก็บเสื้อผ้ารอที่จะอพยพออกจากพื้นที่ตลอดเวลานะครับเนื่องจากชาวบ้านยังไม่เชื่อมั่นและไม่ไว้ใจกัมพูชานะครับเนื่องจากว่าเชื่อว่าหลังจากการเลือกตั้งเสร็จ กัมพูชาจะเปิดฉากยิงใส่ประเทศไทยอีกนะครับ แม้ว่าสถานการณ์ในพื้นที่ริมชายแดนไทยกัมพูชาในจังหวัดสระแก้วจะไม่ได้มีเหตุการณ์นะครับแต่พบว่าเมื่อคืนนี้ชาวบ้านหลายครอบครัวโดยเฉพาะในพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วที่ถูกทหารกัมพูชายิงระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาอย่างหนักยังต้องเตรียมพร้อมรอคำสั่งอพยพออกจากพื้นที่นะครับหากมีเหตุฉุกเฉินโดยชาวบ้านบอกว่าในพื้นที่นั้นอยู่ใกล้กับจุดปะทะของทหารไทยและทหารกัมพูชาเพียงสามร้อยเมตรซึ่งเป็นหมู่บ้านป้องกันชายแดนและถูกทหารกัมพูชายิงระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาทำให้บ้านเรือนพังเสียหายหกหลังโดนสะเก็ดระเบิดสี่สิบสองหลังและพบว่ายังมีระเบิดที่ตกค้างอยู่ตามไร่นาอีกจำนวนมากโดยเมื่อคืนนี้ชาวบ้านบางส่วนที่กลับเข้ามาอาศัยในบ้านได้ออกมาดูโดรนที่บินอยู่เหนือหมู่บ้านที่พบว่ามีจำนวนหลายลำซึ่งมากกว่าปกติทำให้ชาวบ้านไม่มั่นใจกับสถานการณ์เพราะเกรงว่าจะมีการปะทะรอบสามเกิดขึ้นไปฟังเสียงของชาวบ้านครับ
มันก่อนก็สาม
ครับ
สามสองหนึ่งมามามา
แต่วันนี้คือเยอะเลยนะ
นั่นแหละมองมาเห็นหลายเลย
อืมผมรู้สึกไงบ้างกังวลไหม
มันก็กังวลอยู่เหมือนเหมือนอย่างเชื่อข่าวเขาว่ามันก็กลัวมันจะนั่นแบบนี้เนาะ
อืม
นั่นแหละกังวลอยู่เหมือนกัน
ครับแต่คือเราก็ทำอะไรไม่ได้นะ
ครับ
แต่คือ เตรียมของหรือยัง
เตรียมแต่ชุดแรกแล้ว
อ๋อเตรียมอยู่แล้วนะ
ชุดแรก ผมก็เตรียมเลี้ยงงดตลอดตั้งแต่ชุดแรก
ก็คือถ้าถ้ามีการก็คือออกจากพื้นที่เลย
ครับ ชุดนี้ก็เขาก็ให้ออกเลยนะ
เจ้าของบ้านที่ถูกระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของฐานกัมพูชายิงเข้ามาใส่บ้านพังก็ยังอยู่ในพื้นที่แม้ว่าบ้านจะพังเสียหายทั้งหลังแต่ก็ยังมานั่งรวมกันที่บ้านอีกหลังใกล้ๆกันยอมรับว่าได้กำลังใจจากชาวบ้านในพื้นที่เจ้าหน้าที่ทั้งทหารและตำรวจที่เข้ามาดูแลความปลอดภัยให้กับชาวบ้านในชุมชนแม้จะรู้ว่าสถานการณ์ในพื้นที่จะยังไม่ปกติซึ่งยังคงต้องติดตามระวังกันต่อนะครับสอดคล้องกับที่เมื่อวานนี้ฮุนเซนผู้นำชาวกัมพูชาได้ประกาศเป็นวันชัยชนะครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีของกัมพูชาและมีการโพสต์พาดพิงว่าไทยได้เริ่มสงครามรุกรานอย่างโหดร้ายกับกัมพูชาตามแนวชายแดนภายใต้ข้ออ้างในการปกป้องความมั่นคงและอธิปไตยของไทยและระบุว่ากองทัพไทยได้โจมตีต่อกองกำลังกัมพูชาและพลเรือนใช้อาวุธสมัยใหม่ทั้งทางบกทางทะเลและอากาศทำให้ชาวบ้านเกรงว่าจะมีการปะทะรอบที่สามแต่ก็ยังอุ่นใจที่ยังมีทหารยังปกป้องในพื้นที่อยู่ตลอดแนวไปฟังเสียงของชาวบ้านครับ
เมื่อวานองคมนตรีมาเนาะแล้วก็มีหน่วยงานมาเยอะ แล้วก็ กำนันกำนันของตำบลเนี่ยแหละเขาบอกว่าก็บอกชาวบ้านเนาะให้เตรียมนะจะมีรอบสาม ไอ้เราก็ไอ้รอบแรกยังไม่ได้อะไรเลยบ้านกับพังจะมารอบสามอีกแล้วก็ไม่รู้จะทำไง ก็ ไม่อยากให้มีรอบสามนะ ขอให้ได้บ้านก่อน นั่นแหละมันยังไงหรอมันหดหูเนาะ
กังวลแหละแต่ก็ มัน มันดีใจที่ได้ทหารได้ตำรวจเข้าเข้ามา
อ๋อ
แล้วก็ ไอ้รถเกราะเขาวิ่งแล้วเราก็ดีใจก็ได้แต่บายบาย
ครับ อา
ให้กำลังใจทหารทหารเขา
ครับ
เขาก็บายบายเรา
อืม
เราก็ แบบตื้นตันแบบ ทำอะไรไม่ถูกอะสงสารทหาร
ตอนนี้ชาวบ้านหลายคนเองยังเครียดกับสถานการณ์นะครับแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีเหตุการณ์แต่บอกว่าชาวบ้านเองยังไม่สามารถที่จะเข้าไปทำไร่ทำนาในสวนของตนเองได้นะครับเนื่องจากหลายพื้นที่ยังมีระเบิดที่ยังตกค้างอีกจำนวนมากซึ่งชาวบ้านเองยังมีหนี้มีสินมีดอกเบี้ยที่ต้องชำระให้กับเจ้าหนี้อีกจำนวนมากนะครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณนะครับคุณหนึ่งครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ